กราบสวัสดีนะครับวันนี้นักล่าเกมจะไปล่าเกมจากเงินรางวัลเฮ้ยล่าเงินรางวัลจากเกมนี่เลย Sweet Bonanza นะเออนี่เอ่ออะไร อ่ากูดูคุณสมบัติก่อนแล้วกันนะครับผมนะ อ่าทุน หนึ่งพัน บาทนะ อ่านคุณสมบัติไปภาษาไทยอ่านง่ายหวานหอมอร่อยแน่นอน มา เออ ซื้อแล้วก็ไม่ค่อยจะดีต้องซื้ออีกหนึ่งรอบนะครับ ปรับเบ็ดก่อน เยอะไปเยอะไป เออ สามสิบ ทุนมีพันเดียวปรับไปซะเยอะเลยเออ ออโต้ไปเลยนะครับผม เราจะไม่ซื้อนะเพราะเราจะเล่นหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ทุน หนึ่งพัน บาทหมุนไปเลยนะ ซื้อแล้วมันเหมือนชาวบ้านเขา เราจะไม่ชอบเหมือนชาวบ้าน เราจะเป็นตัวของเราเองนะ อ่าขอต้อนรับสู่ channel นักล่าเกมนะครับ channel ดีที่จะพาคุณชากพาคืนพาคืนใครคืนวะพาคุณไปล่าเงินรางวัลนะจากเกมคาสิโนต่างๆนะครับบอลหวยมวยม้าบาคาร่าสล็อตนี่แหละจะพาไปดูเกมไหนดีแตกง่ายเหมาะแก่การลงทุนเราจะพาคุณไปรู้จักกับมันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เลยนะจ๊ะอืมแล้วก็อย่าลืมนะ add มากันเยอะๆ แอดแปดแปด union นะครับ อ่ะเฮ้ยโอ้โหเข้าจนได้เอาว่ะ สี่ลูกกวาดได้สิบรอบอืมคุ้มแล้วนะไม่ต้องซื้อให้เปลืองตังค์นะเออไปรอบสองว่าไงเงียบ รอบสามเงียบขอบคุณ รอบสี่ ขอบคุณรอบห้าเอาว่ะกล้วยมา คูณสิบไปแล้ว เจ็ดสิบห้า ไป ยังอยู่ อ่า เอายังอยู่ ไป โอ้โห อ่าโหคูณห้าสิบเฮ้ย เอาว่ะ นี่ อ่ะ เออห้าสิบคูณแปด สิบกว่า สี่พันกว่าบาทเลยไปโทอ่ะ เป็นตาชแนลไปเลย น่าอ่านถูกเปล่าไม่รู้ ดูเงินมันไหลขึ้นก่อนแล้วกันแม่ เราไม่ต้องไปซื้อ free spin ไม่ต้องลุ้นด้วยนะครับหมุนเอง นะนักเลงพอแล้วมันก็เข้า free spin ให้นี่เลย นะแล้วก็บวกมาอย่างนี้เลยนะ คูณห้าสิบตกลงมาเรียบร้อยสิครับ รับเงินรับทรัพย์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เลยนะจ๊ะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราอัปเดตทุกวันนะ แล้วก็ add กันไปเยอะๆ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนี่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะ โคตรคุ้มทุนจะบอกเลย จะอยากร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลยนะครับ แอท แปดแปด union ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ